ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางช่องสินพารวย ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ช่วงนี้หวยก็บ่เข้าเนาะครับ ก็อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อครับ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เด่น 293 ครับ หลุดเนาะครับเนาะ หวยลาวพัฒนางวดที่แล้ว สูตรที่ 2 ก็หลุด สูตรที่ 1 ก็หลุดเนาะครับเนาะ สำหรับสูตรที่ 2 นี่เด่น 2 9 3 เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 2 กับ 9 วิ่ง 2 ครับ หลุดครับ หลุด วันนี้หลุด ส่วนเลขจับคู่ก็หลุดเบิดเนาะครับเนาะ เลขจับคู่ก็หลุดครับ สำหรับงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับ ประจำงวดวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้คือสิบ่หลุดครับ ตามกันต่อครับ คิดว่าเลขมันสิบ่หยุดบ่หลุดซ้ำนะครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับ ตำลาวสูตรที่ 2 เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาสูตรที่ 2 พัฒนาสูตร ลาวพัฒนาสูตรที่ 2 เด้อครับ สูตรที่ 2 15 มกรา 68 ครับ ต้องพูดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าขากล้องมันสั่นเนาะครับเนาะ ได้ต้องยับไปยับมา ตำลาวพัฒนาสูตรที่ 2 ครับ งวดนี้เด่น สูตรที่ 2 เด่น 071 ครับ 071 ครับ งวดที่แล้วเด่น 293 เข้าเลข 3 ครับ แต่ว่างวดนี้เด่น 071 ไปได้ 3 ตัวนี่ต้องมา 1 ตัวครับ ต้องมา 1 ตัว มาบนกับล่างเนาะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดครับ สูตรนี้ก็เลยมา งวดนี้ก็เลยว่าเฮ็ดสูตรใหม่ครับ ส่วนเลขเด่นก็ยังคือเก่า แต่ว่าจับคู่สูตรแบบใหม่ครับ จับคู่สูตรแบบใหม่เนาะครับ มาเอาสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 มาจับใส่กันเลยครับ <coughs> เด่น 2 ตัวมา 1 ตัวครับ เด่น 0 กับ 1 ครับ เด่น 0 กับ 1 ส่วนเลขวิ่งยังบ่ทันมีเนาะครับเนาะ เด่น 2 ตัว ยังบ่มีตัวเด่น สำหรับเลขจับคู่ก็มี <coughs> หกคู่ หกคู่ซ้ำสูตรที่หนึ่งเนาะครับเนาะ มีหกคู่ ครับ 50 51 40 41 30 31 ครับ ครับ 30 31 เป็นชุดเต็มก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับชุดเด่นก็สิมีอยู่สามคู่นะครับ ชุดเด่นที่อยู่หม่องนี้เด้อครับ ชุดเด่นเนาะครับเนาะ 50 05 ครับ งวดนี้คิดว่าบ่หลุดแน่นอนครับ บ่หลุด 50 05 สำหรับเลขสามตัวเนาะครับ ให้เลขสามตัวไปนำสูตรใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับส่วนสูตรเลขเด่นก็ยังคือเก่าเนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่าจับคู่แบบใหม่ครับ จับคู่แบบนี้มันสิเข้ากว่ากันเนาะครับเนาะ 3 50 ครับ 4 50 ครับ อันนี้เป็นชุดเด่นเนาะครับเนาะ สำหรับชุดเต็มก็ นี่คือชุดเด่นเนาะครับ ชุดเด่น แคปหน้าจอเด้อครับ แคปหน้าจอ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรที่ 2 ประจำงวดวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2568 ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาในงวดนี้เนาะครับเนาะ สูตรที่ 2 เด่น 3 โตมา 1 ถึง 2 โต เด่น 0 7 1 ครับ เด่น 0 7 1 เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 0 กับ 1 ส่วนเลขจับคู่ก็มี 50 51 40 41 30 31 ครับ ชุดเด่น ชุดเน้น ชุดฟันธงมีอยู่คู่เดียวครับ มี 50 05 ครับ ชุดเด่น ชุดเน้น ชุดฟันธงมี 50 05 ครับ สำหรับเลข 3 ตัวเนาะครับเนาะ เลข 3 ตัวก็มี 350 450 ครับ อันนี้เป็นคู่โต๊ดเด้อครับ เลข 3 ตัวเป็นคู่โต๊ด 350 450 305 405 ครับ เป็นคู่โต๊ดเนาะครับเนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนาในมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสินพารวยนำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ